ครับตัวนี้เป็นบอร์ด Vertex นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาโมนะครับ อันนี้สภาพก่อนโมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโมว่า จะมาดูกันว่า มันมีจุดไหนแตกต่างจากเดิมไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูครับ ครับ ตอนนี้ Vertex โมเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันดูนะครับ ว่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับ ครับนี่ก็เป็นสภาพ ข้างในตัวเครื่องนะครับที่เราโมไปนะฮะเราก็เพิ่มค่าปลาเข้าไปนะครับ ส่วน MOSFET ภาคจ่ายไฟเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เพื่อการทนกระแสได้ดีขึ้นนะครับ เพื่อลดความร้อนแล้วก็สามารถจ่ายกระแสได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพื่อจ่ายไฟให้ฝั่งนี้ เพื่อกำลังวัตต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ชุดภาคขยายนะครับ ก็เปลี่ยน MOSFET เบอร์ใหม่นะครับ ทนกระแสได้เยอะนะครับกำลังวัตต์สูงครับผม ความร้อนก็จะลดลง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมา test ให้ ฟังกันนะครับ เดี๋ยวต่อไฟเข้าก่อนนะ เนี่ยไฟหน้าเครื่อง ขึ้นสีฟ้าแล้วแสดงว่าใช้ได้ครับผม เดี๋ยวจะมายก เสียงขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวยกเสียงขึ้นนิดนึงนะครับ ลูกเบสก็จะแนวออกเป็นลูกๆเลยนะฮะ ก็ดูที่ตู้นะฮะ อันนี้เป็นผ้านะครับ ไม่ใช่กระดาษนะฮะ เป็นผ้านะครับ น้ำหนักจะหนักกว่ากระดาษนะฮะ ก็คือเครื่องเนี่ยจะไม่ค่อยร้อนเลยนะครับ ถ้าอัดหนักๆแนวๆเนี้ยเครื่องจะเย็น ลงมากกว่าเดิมเยอะนะฮะ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะฮะ โมกับทีมงานสายเทพนะครับ โดยเทพออโต้โมดิฟายนะครับ ติดต่อที่อยู่นี้เลยนะครับ จัดส่งมาตามที่อยู่นี้เลย ถ้าใครต้องการจะโมนะครับ แรงๆสั่งได้กันเลยนะครับ ราคาตามงบเลยครับ จัดได้หมดทุกแนวครับผมครับ ขอบคุณครับ